เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยกับทีมชาติอิตาลีนะครับที่สุดจะเกินต้านที่พ่ายให้กับอิตาลีอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับไปศูนย์ต่อสามเซตในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า นะครับในนัดที่สอง สัปดาห์ที่สองของทีมชาติไทยของเรา ซึ่งหลังจากที่ได้มีการจบการแข่งขันนะครับแล้วก็ผลปรากฏว่าสาวไทยของเราได้พ่ายให้กับทีมชาติอิตาลีนะครับมันก็ได้มี เอฟ ซี วอลเลย์บอลในโซเชียลนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นที่เป็นทางฝั่งของอิตาลีนะครับแล้วก็มีทางฝั่งของบราซิลเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเล็กน้อยนะครับซึ่งใน อี พี นี้ผมได้รวบรวมของคอมเมนต์อิตาลีและก็บราซิลมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าเขามีมุมมองต่อทีมชาติไทยของเรายังไงในแมตช์นี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับมามุมมองแรกนะครับบอกว่าทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากพวกเธอไม่เคยยอมแพ้เลยสมควรได้รับเสียงปรบมือจริงๆไม่คิดว่าแมตช์กับไทยจะเหนื่อยมากขนาดนี้พวกเธอวิ่งสู้ฟัดได้ทุกแต้มสาวไทยใจสู้มากเทคนิคการรับบอลสุดยอดมากดูแล้วอิตาลีไม่ได้ชนะง่ายๆเลยนะต้องใช้แรงใจและแรงกายเยอะมากที่จะเอาชนะทีมชาติไทยต้องยอมรับเลยว่าไทยคือทีมที่เล็กพริกขี้หนูจริงๆเล่นด้วยแล้วไม่เคยประมาทได้เลยเราชนะก็จริงแต่รู้สึกว่าชัยชนะนี้มันเหิดขึ้นคอเพราะไทยเล่นได้เหนียวมากฉันดูเกมที่ทีมชาติไทยเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็แทบจะเป็นลมเพราะว่าทีมชาติไทยเหนียวมากๆและก็เกือบเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นแต่มาวันนี้เราก็ยังไม่วางใจเพราะว่าทีมชาติไทยสู้กับอิตาลีเราทำให้เหือดขึ้นคอทีมชาติไทยเหมือนมีพลังวิเศษรับลูกได้ทุกลูกจริงๆถ้าทีมชาติไทยตัวหลักไม่บาดเจ็บน่าจะลุ้นสนุกมากกว่านี้นะความเร็วของไทยทำให้เกมนี้น่าตื่นเต้นมากพวกเธอไม่เคยหยุดวิ่งเลยนะทีมชาติไทยมีสปิริตดีมากและแล้วนับถือจริงๆนี่แหละเหตุผลที่ฉันชอบดูไทยเล่นพวกเธอทำได้ทุกแมตช์น่าตื่นเต้นจริงๆถึงจะแพ้แต่ว่าทีมชาติไทยก็คือทีมที่เล่นด้วยหัวใจของนักกีฬาอิตาลีเหนื่อยมากเพราะไทยไม่เคยปล่อยง่ายๆต้องยอมรับความอืดของพวกเธอนะทีมชาติไทยมีพลังและความคล่องตัวที่สุดยอดจริงๆแมตช์นี้ไม่ได้ง่ายเลยไทยสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมฉันเป็นแฟนทีมอิตาลีแต่ก็อดชื่นชมทีมชาติไทยไม่ได้จริงๆเล่นกับทีมชาติไทยเมื่อไหร่ต้องใส่เกียร์ห้าตลอดนักกีฬาตัวเล็กแต่ใจใหญ่ต้องยอมรับเลยว่าทีมชาติไทยคือของจริงบล็อกของไทยเร็วมากหลายจังหวะทำให้อิตาลีเล่นได้อย่างยากลำบากแม้จะแพ้แต่ไทยก็เป็นทีมที่ใครก็ประมาทไม่ได้นะ ไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะกดดันอิตาลีได้ขนาดนี้เกือบเสียเซตแล้วจริงๆ เกมรับและเกมรุกของทีมชาติไทยก็ไม่ใช่ไม่สู้และไม่แกร่งนะ ต้องตีหลายรอบกว่าจะได้แต้ม สู้กันสนุกมาก ไทยทำให้เราต้องใช้ทุกวิถีทางที่มี ทีมชาติไทยมีวินัยสูงมาก เล่นเป็นระบบ สร้างความลำบากให้เราไม่น้อย นี่คือทีมที่ไม่แพ้ใจ แม้จะแพ้คะแนน เกมนี้ไทยทำให้เห็นว่าพวกเธอคือทีมระดับโลกจริงๆ สปิริตของทีมชาติไทยสุดยอด ยอมรับเลยว่าชอบดูพวกเธอเล่นมาก การเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเร็วและแม่นยำมากจริงๆ ดูพวกเธอเล่นแล้วอดยิ้มไม่ได้ เต็มไปด้วยพลังบวก อิตาลีชนะได้เพราะประสบการณ์มากกว่า และฝีมือไทยไม่แพ้เลย ทีมชาติไทยอาจจะไม่ได้ตัวสูง แต่เล่นด้วยความเร็วและไหวพริบ เห็นใจทีมชาติไทยพวกเธอสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆ ถ้าบอกว่าไทยเป็นทีมอันดับต้นๆของเอเชียก็สมควรแล้ว อิตาลียังต้องแก้เกมกันตลอด เพราะไทยไม่ยอมง่ายๆ ลูกตบของไทยเร็วและแม่นยำ อิตาลีเสียตำแหน่งหลายครั้ง นักกีฬาหญิงของไทยกล้าเล่นทุกจังหวะ น่าชื่นชมมาก เกมนี้สนุกเพราะไทยทำให้อิตาลีต้องเข็นฟอร์มสุดๆ ถึงแม้เราจะชนะแต่ความยอมรับต้องยกให้ทีมชาติไทย ขอบคุณไทยที่ทำให้เกมวันนี้มีคุณภาพสูงมาก ทีมชาติไทยคือทีมนิยามของคำว่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆ อิตาลีชนะทีมชาติไทยได้ก็จริง แต่ต้องยอมรับว่ามันเหนื่อยมากกับไทย เกมนี้ไม่มีใครแพ้ใจเลย ทั้งสองทีมยอดเยี่ยม สาวไทยคือจิตวิญญาณของวอลเลย์บอล สนุกดูเพลิดเพลิน การป้องกันของไทยแน่นจนเราต้องเปลี่ยนแผนหลายรอบ เป็นหนึ่งในแมตช์ที่ตื่นเต้นที่สุดของรอบนี้เลย ชอบพลังใจของทีมชาติไทยดูแล้วมันอินมาก ไทยอาจจะแพ้สกอร์แต่ชนะใจแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก ฝีมือของไทยไม่ห่างจากยุโรปเลยนับถือมาก ใครที่ไม่เคยดูไทยเล่นจะไม่มีวันเข้าใจว่าพวกเธอเก่งแค่ไหน แม้จะมีความต่างด้านสรีระแต่ไทยใช้ทักษะชดเชยได้หมดนี่แหละครับก็เป็นความคิดเห็นที่มาจากชาวเน็ตของอิตาลีนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อทีมชาติไทย และเขาเหล่านั้นนะครับก็ยังเป็น เอฟ ซี วอลเลย์บอลสาวไทยของดูของเราด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ที่มาจากบราซิลเล็กๆน้อยๆกันนะครับที่ได้เห็นเล็ดลอดออกมาบางคอมเมนต์นะครับมุมมองแรกนะครับบอกว่าทีมชาติไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้เกมสนุกเสมอทำให้ทีมชาติอิตาลีเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอมใจสาวไทยจริงๆ เราเป็น เอฟ ซี วอลเลย์บอลสาวไทยจากบราซิล เราชนะได้เพราะประสบการณ์และความนิ่ง แต่ทีมชาติไทยเก่งก็จริง คงไม่มีทีมไหนอยากจะเจอทีมชาติไทยในรอบสำคัญแน่ๆ บราซิลของเราเป็นกำลังใจให้สาวไทยนะ สู้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะพ่ายให้กับอิตาลี แต่ว่าพวกเรา เอฟ ซี จากชาวบราซิลให้กำลังใจพวกเธอนะ บราซิลจะไม่ยอมแข่งกับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งมากๆ ฉันรักและเคารพทีมชาติไทยเสมอจากบราซิล นี่แหละครับก็เป็นความคิดเห็นที่ได้เล็ดลอดออกมาบางคอมเมนต์นะครับจากชาวบราซิลที่พวกเขาเป็น เอฟ ซี วอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นมานานหลายปีแล้วนะครับสำหรับทีมชาติบราซิลกับทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ได้มีเขาเรียกว่า เอฟ ซี วอลเลย์บอลจากชาวบราซิลก็มีความรักจากทีมชาติไทยของเรานะครับ เพราะว่าสาวไทยของเราเล่นในสนามทำให้พวกเขานั้นยิ้มได้จริงๆสำหรับทีมชาติอิตาลีนะครับ ก็เป็นทีมชาติที่มีความแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก สมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ไทยจะต้านก็ต้านไม่ไหว เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขาเราสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าในการพัฒนาฝีมือของเรานะครับ ก็คงต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเป็นชาวเอเชียนะครับ ฝีมือต้องมา แม้ว่าสรีระร่างกายเราจะสู้ทางฝั่งยุโรปไม่ได้ แต่ว่าความแข็งแกร่งและทักษะเทคนิคหรือว่าฝีมือนะครับ ต้องแข็งแกร่งขึ้น อย่างเช่นทีมชาติญี่ปุ่น เมื่อวานนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยก็เล่นกันได้สุดมันจริงๆ ทีมชาติไทยของเราก็เกือบจะเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้ เพราะว่าเราขึ้นนำญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ สองเซต แต่ว่าไทยของเราก็พ่ายให้กับญี่ปุ่นในช่วงเซตหลังนะครับ เป็นตัวหลักของเรานะครับที่มีอาการบาดเจ็บจึงทำให้ถูกญี่ปุ่นตีตื้นขึ้นมาได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอีกเหตุผลนะครับที่เราพ่ายให้กับทีมชาติญี่ปุ่นสำหรับวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในเกมนี้ก็มีผู้เล่นอยู่ หก คนแรกนะครับ ประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดป่า ทัดดาวนึกแจ้ง วลิศลาศรีทาเลิศ พิมพิชยาโกกลำ อัชราพรคงยศ กัปตันทีมนะครับ วิมลรัตน์ธนพันธ์ แล้วก็ยังมีปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ที่เป็นริเบโรหรือว่าตัวรับอิสระ ซึ่งในช่วงเซตแรกนะครับ ทั้งสองทีมก็สู้กันได้อย่างสูสี ก่อนที่อิตาลีนะครับจะขึ้นนำไป แปดต่อหก จากนั้นก็ใช้ความได้เปรียบเรื่องความสูงใหญ่นะครับ ขึ้นตบหัวเสาจากทั้งปาราอิโกโนนะครับ บีหลังตัวเก่งกับโรเวตโอโมรุยนะครับ จบสกอร์ได้ต่อเนื่อง ส่วนว่าทีมชาติไทยของเราก็เน้นบอลเร็ว แล้วก็หัวเสาจากทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยาก๊กลำ แล้วก็ยังมีวลิศลาสิทธาเลิศด้วยนะครับ สลับกันทำแต้ม ในช่วงท้ายนะครับไทยก็ส่งณัฐนิชาใจแสน ซึ่งเป็นเซตเตอร์นะครับมือสองลงมาปรับการเซตบอลและธนชาสุขสด แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันนะครับแพ้ไปก่อน สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ในเซตที่สองนะครับก็เปลี่ยนหัตถยาบำรุงสุขลงมาแทนกับทัดดาวนึกแจ้งเพื่อปรับแท็กติก สลับกับบอลหัวเสาและสามเมตรกลางจากทั้งอัชราพรคงยศและพิมพิชยากกลำนะครับขึ้นนำคู่แข่งไปสามต่อสองจากนั้นเกมก็เริ่มสูสีนะครับแต้มเบียดกันสนุก แต่ว่าอิตาลีนะครับก็เริ่มคุมเกมไว้ได้ เริ่มออกนำเปาลาอิโกโนนะครับก็ใช้ลูกหนักจบเป็นแต้ม รวมทั้งซาร่าลุยซ่านะครับ กับลินดานวาคลอนะครับบอลเร็วช่วยกันทำแต้ม และยังมีเกมบล็อกสูงใหญ่นะครับซึ่งโค้ชออสของเราก็ได้มีเวลาขอเวลานอกนะครับเพื่อที่จะให้สาวไทยของเราปรับสมาธิแล้วก็แก้เกมกลับมา ซึ่งวลิศราสิทธาเลอร์นะครับก็ได้มาทำแต้มในช่วงท้าย แต่ว่าอิตาลีก็ยังมีความแข็งแกร่งชนะไปในสกอร์ที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับในเซตที่สอง สำหรับเซตสุดท้ายนะครับในเซตที่สาม ทีมชาติไทยของเราก็ปรับเกมส่งดวงพรนะครับสินโพส สิภาพรจันทวิสุทธ์แล้วก็กนกพร เป็นเซตเตอร์นะครับลงสนามแต่ก็ยังสู้ความสูงใหญ่ของอิตาลีไม่ไหวนะครับขึ้นบล็อกปิดเกมรุกไทยได้หลังจังหวะ รวมทั้งได้แต้มจากมาจักมารัวนะครับบีหลังเปลี่ยนลงมาช่วยทำแต้มลินดานวากรอนะครับบอลเร็วก็เก็บชัยไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สรุปแล้วนะครับสาวไทยของเราแพ้ไปพ่ายไป ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ทำให้สาวไทยของเราแข่ง หก นัดนะครับชนะไป หนึ่ง แพ้ ห้า นัด มีเพิ่ม สี่ คะแนนเท่าเดิมนะครับส่วนว่าอิตาลีชนะ หก นัด มี สิบเจ็ด คะแนน อันนี้นะครับก็เป็นแมตช์ที่อัชราพรคงยศทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยนะครับทำไป เก้า คะแนน และก็ยังมีพิมพิชยากกลำทำได้ แปด แต้ม ส่วนเปาลาอิกาโนนะครับก็ทำคะแนนสูงสุดให้อิตาลีทำได้ สิบสาม คะแนน และซาร่าลุยซ่านะครับทำไป สิบ แต้ม ในเกมนี้นะครับสาวไทยของเราเสียคะแนนแรงกิ้งไปลบ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับจากที่มีคะแนนรวม หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง แต้มลดลงเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ แต้มนะครับส่วนอิตาลีก็ได้คะแนนแรงกิ้งบวก ศูนย์จุดหกหนึ่ง แต้ม จากเดิม สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าหก มาเป็น สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งแปด แต้มนะครับสำหรับโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับจะลงสนามในนัดที่สามพบกับสาธารณรัฐเช็กในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งสาวไทยของเราก็หยุดพักไปหนึ่งวันนะครับเจอกันวันเสาร์กับสาธารณรัฐเช็กก็เตรียมเชียร์กันต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ